ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเอาใจสายรถฮอนด้าปีกนกหน่อยแล้วกันครับ รุ่นที่เป็นปีกนก รู้ๆกันอยู่มันรุ่นอะไร คันนี้ผมให้ดูด้วยการที่ว่า ทำทรงนะใหม่ ดูดีๆ ดูดีๆ กับรถคันนี้ ทรงรถก็มีทำการเป็นการทำแอ่นท้ายลง นะครับมีการตัดแต่งโครงนิดหน่อย เพื่อให้มันดูสูงส่วนสรีระสังเกตดีๆ ผมบอกแล้วตรงนี้แอ่นท้ายลงมาแล้วนะครับ ตัดช่วงกลางออกเพื่อทำท้ายให้มันต่ำลง มันจะได้ท้องท่อมันจะได้สูงขึ้น คือผมมีการตัดแต่งล้อหลัง 18 นะครับ ล้อหน้า 17 ครับ ก็คือทำสีอย่างนี้ครับทำสีทำ body อะไรเนี่ยจัดทรงแบบ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้งานไปแล้วประมาณ 85%เดี๋ยวจะต้องมีการเก็บน็อต มีเก็บรายละเอียด เก็บกับพวกจุดต่างๆ อีกนิดนิดหน่อยๆก็เสร็จแล้ว แต่ผมเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงเป็นแนวทางสำหรับคนที่เล่น LS ลองใส่ล้อ 18 แล้วย่อท้ายดู รถทรงจะสวยแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ่ะ มาดูกันกับรายละเอียดกับเนี่ยครับกับทรงรถ หน้ามีมังกรหน้านะครับ ไม่เตี้ยมากครับ แล้วก็ดูท้ายเนี่ยแต่รถทรงรถจะสวย มันจะแบนลง ท้ายจะมีการกดท้ายลง ดัดโครงเอาโครงท้ายลงครับ แล้วก็ใส่เนี่ย body อย่างที่เห็นเนี่ยล้อ 18 นะครับ ไม่ใช่ล้อ 17 ใครอยากก้าวยาวๆขึ้นนะครับ ในระดับ LS เนี่ย ก้าวยาวขึ้นต้องใส่ 18 ครับอ่าฮะโอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมฝากด้วยครับ เอาใจคนปีกนกหน่อย โอเคครับ